มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตำหอยแครงครับพวกน่ะเหนียวๆตุยๆครับ นะขออนุญาตซีลงนะพี่น้องเด้อ โอ้ยคักขนาดพี่น้องดังกุกว่าไว้ตำหอยแครงครับ2 โลครับพี่น้องมื้อนี้ เอาโอ้3,000นะพี่น้อง ลืมข้าวว่ามัน2 โล อันนี้มาแซ่บกับบ่าวปุ้ยเด้อครับมื้อนี้ตำหอยแครงครับแซ่บๆแดงๆครับพี่น้อง สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับผม มื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องพร้อมแม่วันศิลป์ครับหรือว่าสาวปุ้ยครับพี่น้องมื้อนี้
จ้าสาวปุ้ยจุ๊ผักจ้า
โอ้มื้อนี้ครับสาวปุ้ยครับมื้อนี้ตำหอยแครงเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับสู่แก่สู่หิมสู่ศอกสู่ซอยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ตำหอยแครงตำหอยแครงครับมื้อนี้3
3 กิโล
กิโลพะนะบ่าวปุ้ยว่าเป็น2 กิโลพี่น้องเอ้ย จำขอพาเจ้าหลีจักหน่อยในตอนสีเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้
เอาอัน
อันใดมาแซ่บๆกันเด้อครับ
ทั้งแกะออกจากกัน
อ่ะ จำเพิ่นนำ
เอาของเขามา
กล้องเขาป่ะ ตัวเด้อพี่น้องกล้องเขาลงล่างกันพะนะ
มันมีสลัดม่วง
ฮะ มื้อนี้มีผักสลัดม่วงปะนะนี่เด้อพี่น้องเอ้ย สลัดม่วงสลัดม่วง อาจจะได้มาแซ่บๆก็บ่าวปุ้ยเด้อครับพี่น้องบักเด้อครับโอ้ยพร้อมสาวปุ้ยครับมื้อนี้ หอยใหญ่เป่งๆครับพี่น้องหอยแครง ว่างๆนางคัดหอยครับพี่น้องจนสอดแกงครับมื้อนี้
จนขาว
กินหอยแรงดีครับกิน อ่ะสำเร็จก็เอาแล้วพี่น้อง <laughs> อ่ะ
คัดจนขาวเลยพี่น้อง เปียกขาว
อะไรมาแซ่บกันครับมื้อนี้สีสวยๆนำกันเด้อครับมื้อนี้ได้กล้องเขาห้อง มาครับมา ตำหอยแครงครับมื้อนี้ตำหอยแครง น้ำแดงตรงมันจะแซ่บเถอะ
ลวกหอยก็ต้องลวกโดน30 วินาที จัดไป2 กิโล 10 ขีด
เปียกครับเปียก โอ้นี้ว่าเปียก
ลงมาละ
แซ่บครับ เอามันก็น่าสลัดม่วงแซ่บวะ
นั่งคัดหอยจนขาวพี่น้อง
เข้าตาครับ ปุ่นเด้อพี่น้องเนี่ย สดน้ำ
มวนครับ ตำ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้านี่เห็นบ่ ดำๆพี่น้อง สุดยอดเลย มาเด้อพี่น้อง แฟนคลับสุหมองสุบอนนะจ้ะ มากินน้ำกันเด้อ
โอ้ขอบคุณครับ
ยายหยังน้อเพิ่นบอกเอิ้นอยู่
มาครับมา
เพราะว่าอันนั้นเขียนชื่อไว้ ลืมหมอมาพี่น้อง มาไป
ครับ ขอเลย
แก่แล้วก็มีเด้ สามารถกินได้เลยไหมพี่น้อง มันก็บ่ตัวใหญ่ดอกพี่น้อง ตัวน้อย
ซาวน้ำตำ
หอยน้อยพี่น้องมื้อนี้
หอยแครงครับ
หอยแครงน้อย ไปชัวร์อยู่ไกลค่ะ แก่
สลัดครับ แซ่บอยู่
หอยเพิ่นเป็นดีดี แกะหน่วยใดบ่มีเน่าเลยพี่น้อง คัดจนขาวสะอาด หน่วย อวบอิ่มดีคักเลยปุ้ย
แนวสินางคัดหอยจนหมดคืนพี่น้องเอ้ย
อยู่ไปเบิ่งหมอลำ
บ่ได้ไปซ้ำ อยากจะนำคัดหอย
ตึมตึมอยู่ลูกอะแม่อย่าไปเบิ่งหมอลำ แม่คันหอยบ่ขาวแม่ก็บ่อยากไป
คิดว่าหอยสีขาวได้พี่น้อง <coughs> แต่ว่ามีความพยายามหลายเติบ
มันจะคำ
เอาแฟนคลับครับ
เอามือหยิบเอาดีแล้ว แต่มันบ่ได้สด มันนั่น นี่ไหมปุ้ย
กินหอยแรงดี ห้ามเบาต่อได้พี่น้อง
เออ
ขอบคุณครับ ตำหอยตำหอยครับมื้อนี้ <coughs> แซ่บๆกันเด้อครับแฟนคลับสุหมองสุบอนครับ
3 กิโล ต้องสวดน้ำน้ำปลาแดก
โอ้เข้าท่าครับ ที่เป็ดๆสมๆครับพี่น้อง หอย ตัวเล็กตัวเล็กหน่อยครับ
ทิชชู่
ตำเลยคือตำแซ่บอ่ะ3 โลเลยพี่น้องเนี่ย มาเด้อครับ ตำขอนแก่นครับพี่น้อง แม่นบ่
คนเดิม <laughs>
ตำขอนแก่นครับคนเดิม
ถ้าว่าเอิ้นผมกินข้าวนำมัน
แซ่บๆกันครับ ไปยังเอิ้นกินข้าวครับคอมเมนต์มาเด้อครับพี่น้อง
เปื่อย กล้วยนะ
มาเด้อครับกินข้าวนำกัน <coughs> เราบ่สบายครับเมื่อคืนเราโทรมาเราสิว่าหยังก่อน
ในแก่ คายออก
ครับ
เอื้อยหยังน้อ เอื้อยเอ๋เอื้อยหยังล่ะ
ถือพลันออกอยู่พี่น้องเอ้ย จุดนั้นเราได้ตำบ่ที่ บ่าวถนอมมากินนำบ่ได้ตำเลยเนาะ
เป็นน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้ม
แซ่บไปคนละอย่างแม่นบ่
มา อันนี้นัว
นัวมันเด็ดน้ำปลาแดกเลย
นัวใส่กันเลย
อันนั้นก็น้ำปลาแดกคือกันแต่ว่าหั้งเฮ็ดน้ำจิ้มเอาแหม โอ้ก็คือ
อันนี้เล่าเห็ดสีรถครับ ผู้ได้รถห้างรถเพ่ครับสีบดีสีบ่งามสีแตกสีแตกลายง่ายครับพี่น้อง ให้บ่าวถนอมเฮ็ดสีรถให้ติดต่อเล่าเด้อครับ บ่าวถนอมหน่อยปากแปรครับกดเข้าไปเบิ่ง เราเอาบ่แพงครับ กันเอง เอาบ่แพงขาแรงเราบ่คิด อาศัยว่าเล่าใจหลักครับ ไปจังหวัดนนท์ครับ พิมพ์เข้าไปเบิ่ง บ่าวถนอมหน่อย ปากแปรน้ำได้พี่น้องเอ้ย จ้าบ่ เสียคือบ่บอก
เอา
หลอกให้ไอหาตรงโดน
บูเอาอ้ายจัดไป ขึ้นมา3 กิโล3 กิโล
เดือนนี้เดือนแห่งความรักเลยพี่น้องเด้อ หากันโดนๆเด้อครับผู้ใดมีครูมีข้องผู้ใดบ่มีครูก็ขอให้ได้ครูไวๆ อย่าตีอย่าขากันเด้อพี่น้องเอ้ยมันเจ็บ
ฮักกันทุกมื้อพี่น้อง หาลางมื้อผิดกันก็คิดพ้อยามฮักกันเด้อพี่น้อง คิดพ้อยามสู้มานำกัน บ่แม่นตีกันได้สู้กันนะสู้คนละแนวเด้พี่น้อง
สู่รถแนวนั้น ถ้าขนาดน้อย
คิดพ้อยามฮักกันไว้
ฮักกันดีกว่าสร้างกันมันว่า
ปัญหาชีวิตคู่มัน
เดือนแห่งความรักครับ
ก็มีอยู่ซุคู่พี่น้อง
ธรรมดาละครับอยู่นำกัน <coughs> ผิดหน่อยผิดหลายอภัยกันได้ครับ สุดยอดครับ
แต่ว่าฮักกันไว้ดีกว่า
นั่น ชัวร์ปะ ชัวร์
เอาให้คือแต่เอามาอีกแม่เปียง เอามาให้กระสองไว้นะหมกตัวปูเสี่ยง
โอ้ แซ่บครับพี่น้อง
สุดยอดเลยน้ำนัว
อยากกินน้องงัว
น้ำนัว
โอเค
<laughs>
หูบ่ดีพี่น้องนะ
ตั้งในบ้านเพิ่นมาเด้อขวัญเอ้ยเด้อพี่น้อง
บุญแอลครับ
เอาบุญแอว งานแต่งพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
จังผู้ใดบ่เอิ้นขวัญนะ เอิ้นบ่แห้งไงเนาะเป็นตะขวัญหนีจังหยัง ย้านขวัญตื่น เอิ้นแห้งหลาย
ขลาดห้องขึ้น
เออ แทนที่ขวัญสิมาขวัญแล่นหนีจ้อย
เราตัวกะมะก็คือ
ที่แม่นล่ะคือ <laughs> เว้าเล่นไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ที่จริงเอิ้นให้ขวัญได้ยินล่ะแม่นบ่
ควรไปหลีอยู่ไส มานะควรนะเพิ่นว่า <coughs> ไปสู้ควรไปบ่
เอ้าเป็นหยังล่ะ ฮ้องแรงๆอยู่
เจ้
ไอ้ปุ้ยบ่ได้ยินติ
บ่
ไปหลีอยู่ไส
หาควรอยู่ มันจะไปพาฟืนได้พี่น้อง
ตั้งแต่เป็นสาวให้กินผู้เดียวหมดเด้เปิ้น โลหนึ่ง2 โล 3 โล กินนั่งกินเล่นซื่อๆเนี่ยพี่น้อง
ถ้าเป็นสาวคือได้ลูกเนาะ
สาว ให้ลูกมา กินนั่นยังกระทดถอยพี่น้อง
กินได้หลายกว่าเก่าติได้ลูกมา แซ่บพี่น้องเอ้ย ตำหอยแครงครับ แม่นซีนผู้ตำเด้อครับเนี่ย โอ้ข้าวปุ้น เส้นเหนียวๆหนึบๆ
เอาน้ำไปกวด
สอนสายจักหน่อยกันพี่น้องตอนยาวโพด
กวดฮะ น้ำลายอยู่เปื่อยเอาบ่ สุว่าคนมักเนาะ
กินแล้วก็แซ่บ
คนมักหอย
กินหอยแรงดี
กินเพื่อที่รักกัน อ้าย
ไม่ลอง
แซ่บ โต๊ะคือเรียงลงได้ หือ โต๊ะคือเด้อเดียงดังค่ะ
บ่เป็นหยังว่าแต่แนวกินบ่ขวม
เออ
อืม หอยแน่นดีครับ
คันแม่นอั่น หน่วยใหญ่ๆ แต่ว่าก็บ่เคยกินจักเที่ยดอก เห็น เคยเห็น
เอามาลองเบิ่ง มันสิคักกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
หอยแครงใหญ่
หัวใหญ่เราก็ปั้นมา
โอ้มันทั้งนั้นสิ2ตัวโลติ
เปลือไปเลยครับพี่น้อง
เฮ้ยปุ้ย
คือสิแซ่บ แต่หอยน้อยก็ส่ำนี้แหล้ว เจอหอยใหญ่สิส่ำใดครับ
เอาน้ำบักพริกแส่ ตำบักพริกแส่ ขีดตมมันออกมาเด้ปุ้ย
บ่
ตำบักพริกไตมันอ้าปาก
หอยมันเป็นตาย้านแท้
หอยอ้า
เตรียม
หอยก็สิอ้าออกเซเว
อืม
บักพริกก็เข้าไปมันก็คายออก
อืม
แต่ผู้หายมาเซเว ยังคือจั่ง หยังอืดๆอยู่
คักขนาดพี่น้องเอ้ย อืม สองห้องครับ ไปกินหอย
ถ้าพี่น้องกินตั้งแต่ปลาข่อไหลก็ย้านตั้งแต่พี่น้องเบียร์นำ เลยพาพี่พาน้องกินบักหอยแครงจ้าหอยแครงนี่เป็นหอยทะเลบ่เปะ
หอยทะเล <coughs> บ่อยู่นำงานนาดอกติ
ว่ามัน น้ำจืดบ่
อืม
โอ๊ยว่ามันลืมหยังล่ะปุ้ย
เรื่องหยัง
ลืมใส่กระเทียม
เว้ยนี่ก็แซ่บแล้ว
ติ
อืม บ่ต้องใส่มันสิหมดแล้ว
มันก็ตำบักพริกเอาเลยบัดนี้
เอาไปกินกับก็ได้ครับ
ผงชูรสว่าแต่ใส่ผงชูรสเนาะ
กินกับน้ำกลนก็ลงมื้อเดียวเขาคือเก่าเลยพี่น้อง ว้าคักขนาด แซ่บครับ
อิ่มจ้ะ หือ แต่ข้าวปุ้นก็เป็นตาอิ่มแล้วว่าติ
อืม
ตัวใหญ่ลองเบิ่งแหน่เนาะ
คักขนาด
กินหอยนางรมเบิ่งบ่เรา
โอ้อิ่มไป
อื้อปุ้ย
คักขนาดเลยหอ3 โล
เคยกินบ่หอยนางรม
บ่
หอยนางฟ้าเดะ
อยากกินหอยนางฟ้า
<laughs>
อิ่มไป โอ้คักขนาดพี่น้อง3 โล
อิ่มก็ฝากเลย
อันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับพี่น้องอีกรอบหนึ่งครับมีพี่มีน้องได้กัน
มีมื้อนี้ได้ญ้อนพี่ญ้อนน้อง
แม่นครับเบาโต้ครับพี่น้อง ห้ามันตื่นตัวเต็ง อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับบ่าวปุ้ยจุผักครับผมแม่วันศิลป์ครับมื้อนี้หรือว่าสาวปุ้ยครับ เอามื้อนี้ครับตำหอยแครงตำหอยแครงครับพี่น้องมื้อนี้
แซ่บนัว
ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับสำหรับมื้อนี้ผมมีหยังหลายเด้อพี่น้องแซ่บคือเก่าแล้วครับตำหอยแครงเอาบ่าวปุ้ยพร้อมสาวปุ้ยครับก้าวก็ว่าสวัสดีครับจิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์นำไปเด้อครับบ่าวปุ้ยจุผักครับผม
ถูกบ่นี่
น้องๆวันศิลป์มาจับมืองะบ่าวบ่ได้พี่น้องเอ้ย